สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ วันนี้เราได้ มือหนึ่ง มือหนึ่งอีกแล้ว <laughs> X ดัมซิ่งครับ ปรับพื้นที่ให้ 200 เที่ยว แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ 200 นะ ต้องเทข้างในครับ อันนี้ 100 เที่ยวครับ เขาเรียกว่างานปากบ่อ L5018 ครับ ดันแบบเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงตกทางครับ เลยเลย ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะ ถ้าเบี่ยงนิดนึงก็คือล้อตกนี่จบเลยครับ โอ้ แม่รัง ไม่รู้ว่าจะเททำถนนหรือทำอะไรไม่รู้ตรงนี้ เราก็งงเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือครับ เราได้ฝีมือระดับขั้นเทพมาครับ เนี่ยผู้มีประสบการณ์ในการขับรถไถจะมองออกเลยนะว่า ตรงไหน <laughs> ดินมันสูงมันต่ำ <laughs> ต้องไล่จากตรงไหนไปมาตรงไหนครับ L5018 รถนี้เข้าปี 6 ปีแล้วครับ อีก 1 ปีก็หมดงวดครับ เพราะว่าเราผ่อน ปีละ 90,000 บาทครับ คันนี้ กำหนดเขาอยู่ที่ 7 ปีครับ คันนี้ตกไปเกือบล้านนะผ่อนรวมดอกรวมอะไรไปแล้วครับ ถ้าสดไม่ถึงครับ ตอนนั้นเขาออกตัวมาใหม่ๆ L5018 เราก็ไปจัดคันนี้มาเลยครับ แต่งวดยังไม่หมด มันจะหมดงวดมันก็เป็นนั่นเป็นนี่ครับ <laughs> คูโบต้า เขาจะกำหนดงวดให้เราเลยนะ ระยะเวลาในการซ่อมเขาจะกำหนดให้เรียบร้อยแล้วครับหมดงวดปุ๊บก็เริ่มซ่อมเลย ถ้าคนใช้รถไม่รู้อยากรักษาก็ จบ ทีนี้ก็ ต้องออกใหม่ <laughs> การใช้รถต้องรักษามันนะ ต้องคอยดูแลมันครับตรงไหนที่มันสึกหรอรีบเปลี่ยนรีบ ทำ อันนี้7 ปีถือว่าไม่โทรมครับ เพราะว่าเราใช้รถแบบ ทนุถนอมมาก ที่เราทำแรงๆเป็นคอนเทนต์ ทำไม่ถึง1 นาทีครับ นอกนั้นเราก็ขับเบาๆครับ แต่ว่าบางคนว่าเราโอ้ยทำรถแรงขนาดนี้ทำไมใช้ได้นานจังเป็นคอนเทนต์บางครั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ